ยอดเหล็กเพชร ดึงไม่ทนโดนดังเพี้ยครับแข้งของฟ้ามงคล แม่มาพร้อมกันเลยครับแข้งกับหมัดของทางด้าน โอ้ยเข่ามาเข่าคืนเอาละครับ อัดไปที่แผ่นหลังแผ่นหลังก็ใช้โครงตีพลิกมาตี
นี่ครับมวยมันต้องอย่างนี้ครับ
โอ้ย แรงๆล้วนๆอยู่ที่ว่าใครจะอึดกว่าใคร เกมเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ เตะทำลายจังหวะไปก่อนขยับขยับ มีมีขยับคู่ครับฟ้ามงคล
นี่ครับยกสอง
โอ้ยอ้าว
โอ้ยครับหนักด้วยกันทั้งคู่
พลิกไม่ไปฐานอย่างมั่นครับ
เออ
มาอีกแล้วแหม สายเริ่มทีครับฟ้ามงคล แม่ขยับจะเปิดซ้าย เกี่ยวไม่ลงเกาะได้ขึ้นใช้โครงตีโต้มา ปีนเข้าสามเหลี่ยมหัวรอดนอกเชือกกรรมการแยก
นี่ครับ
ซ้าย ตีเข่าซ้ายคืนเข่าขวาเติม เข่าซ้ายเข่าแม่ สาดด้วยแข้งซ้ายตีแล้วขวาตีแล้วขาอ้าวพลิกเขาเราเสียจังหวะเองครับ ยอดหลักเพชร ขยับไม่มีจังหวะ เตะตัดพับนอก คล้องในครับ สั้นกว่าต้องขย่งตียาวกว่านี่ยกเราถึงโดนไปสองเข่าสามเข่า แม่โก้ปากช่องแล้วว่าโก้แรมโบ้ปากช่องเนี่ยครับ ก็เป็นของขวัญกับ ท่านนายกสมยศเอียกานา
เอาแล้วสิครับอย่างนี้ครับถ้าไม่เดินสืบเท้านี่อะไรจะเกิดขึ้น ไม่เดินจริงๆอะไรจะเกิดขึ้นเอาแล้วครับ
แข่งมามาเติม
เริ่มมีปัญหาคาใจแล้วครับ
โอ้ย โอ้
จริงมีปัญหาแล้วครับ ยอดเพชรเดินแล้วครับ ผมบอกแล้วว่าตัวนี้อันตรายนะครับไม่เคยยอมใครอยู่แล้วครับ
โอ้โหนี่ครับ
ช็อตที่
มาครับ
ที่ผ่านมานี่
ใครหมดก่อน ใครหมดก่อนเดี๋ยวรู้ครับ
มาดูช็อตต่อไปโอ้ หัวขมำเลยครับฟ้ามงคล
เอาแล้วครับ
วุ่นแล้ววุ่นแล้ววุ่นแล้วมา มาสู้กัน
บอลลันดูแกมีไหม
ไม่มีหมดยุคหมดสมัยหมดสมัย อัดฉีดแล้วครับ
เอาละครับนี่ครับนักชก
อ้อยน้ำแข็งอัดฉีดแล้วเออ อัดฉีดไปแล้วสองพัน
นี่ครับผมบอกแล้วว่าถ้าทำไม่ทำจริง
โอ้
โอ้ยนี่ครับ
ตะคุบตัวไปแล้วโอ้ยลุกช้ากรรมการนับเลยครับ
โอ้ยครับ อันนี้
โอ้โห
วินาศเลยครับโอ
อ้าว
้ ย
โอ้
ยี่สิบเก้า
มีโปรแกรมกับอัมมหิต นะครับสำหรับ ยอด